สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY ก็มีของเล่นเด็ดๆนะครับ มานำเสนออีกแล้วนะครับ เขาเป็นหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารนะครับ นี่เท่มากๆเลยครับ หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารของเรานะครับ เป็นได้ทั้งพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนที่รู้ใจจริง ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันว่าระบบไฮเทคนะครับ ตัวนำเข้าจากต่างประเทศตัวนี้นะครับ จะเท่ขนาดไหน ใช้งานได้จริงหรือเปล่าวิ่ง2ล้อยังไง เดี๋ยวเราไปชมกัน ตุ้ย MADTOY จัดให้ let's go เย้ ว้าว นี่ เท่มาก ๆ เลยครับ นี่ มีรีโมทนะครับ นี่เห็นไหมมีรีโมทครับบังคับได้ครับ นี่ ปุ่มเพียบเลยครับ ปุ่มนี้ก็เป็นโหมด ปุ่มนี้ก็เป็นตัวเร่งฟังก์ชันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเดินหน้า เดินหน้าแบบนี้นะครับ ถอยหลังแบบนี้นะครับ นี่เลี้ยวซ้ายขวาครับนี่ ช้าไวตามมือได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนโหมดกันดูนะ โอเค เปลี่ยนโหมด ไหนดูซิไอ้ยะสุดยอด วู้วู้นี่ ถ้าเราเปลี่ยนโหมดนะ ให้ดูไกลๆขึ้นนิดนึงอ่ะ โอเค เอาใหม่นะ กดปุ่มนี้นะ เปลี่ยนโหมด เป็นสีเขียวนะ เป็นสีเขียวแล้วกดปุ่มบวกปุ่มนี้ ว้าว โอ้โห เท่มากๆเลย นี่เคป๊อปชัดๆ สุดยอด โอเค วางรีโมทให้ดูเลย ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนโหมดเป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ เวลาเราผลักนี่ออกไปนะ แบบนี้นะ นี่ นี่ หมุนมา นี่หลังจากเราใส่แล้ว เดี๋ยวเราจะเชิญนางแบบมาหน่อยนะครับ นี่นางแบบของเรานะครับ ว้าว โอ้โห อุ้มนางแบบได้ไม่มีล้ม ว้าวสุดยอดมากเลย เรียกได้ว่าเป็นโหมดตัวโหมด balance ครับ นี่ ไม่ล้มครับไม่ล้ม เห็นไหมครับนี่ ค่อยๆช้าๆได้เดี๋ยวนางแบบเจ็บนี่ว้าว โอ้โห <laughs> โอ้โหจะเหมือนจริงไปถึงไหนเนี่ย ดูดิ อ่ะไปค่อยๆไป ว้าว โอ้ยอย่างกระหลุดมาจากในหนังเลยอะ เท่มากๆเลยครับอัจฉริยะจริงๆสุดยอด โอเค ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หากท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะ กับเจ้าตัวหุ่นยนต์อัจฉริยะนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นหุ่นยนต์ที่น่าเล่นน่าสะสมมากๆครับ เป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะนะครับ ที่ราคาไม่แพงครับนำเข้าจากต่างประเทศครับ โทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะตามเบอร์นี้ฟ้าบนี่เลยนี่เอานางเชิญนางแบบออกก่อนนะ 0847646457 ย้ำนะครับ 0847646457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ อย่าลืมแล้วกันนะร้านแมดทอยอยู่กรุงเทพกรีฑา49 ครับของเล่นไฮเทคมีบริการรูดบัตรเครดิตด้วยนะยังไงมาแวะชมกันได้หรือต่างอยู่ท่านใดอยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการจะส่ง EMS ด่วนให้เลยนะครับผมวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในกับของเล่นไฮเทคแบบนี้นะครับของเล่นนำเข้าสุดเท่นะครับจากร้านแมดทอยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกัน บ๊ายบายเย้เต้นลำเต้นลำเป็นโหมดเป็นโหมด ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด